นางเริ่มคิดได้ว่า วิบากกรรมทั้งหมดนี้ มันเกิดจากตัวของนางเองแท้ๆเนาะเกิดจากการกระทำของตัวเอง มันเป็นเวรกรรมของของตัวเองแท้ๆนางก็นึกถึงไอ้ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้แม่ใหญ่หน่อยก็สิมาเว้า เว้าเรื่องไอ้พอดีได้เบิ่งอัน ได้เบิ่งในใน YouTube หลายๆช่องนะจ๊ะเนาะที่เป็นข่าวเนาะที่ว่าอันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะพี่น้อง ไอ้เที่ยวไปมีอันสัมพันธ์กับพระ หลายๆวัดจนว่าได้สึกไปตามๆกันที่ว่าออกข่าว ดังๆอยู่ตอนนี้เนาะบัดนี้เฮ็ดให้แม่ใหญ่หน่อยนั้นนึกถึงหมู่คนหนึ่งพี่น้อง อันหมู่ก็เพิ่งเจอกันว่างว่างปีกายนี่แหละพี่น้องเนาะว่างปีที่แล้วเนี่ยเนาะ อันเพื่อนคนนี้ก็เป็นคนละจังหวัดกับแม่ใหญ่หน่อยนะแต่ว่าโดยการที่ว่าเฮาน่ะไปเจอกันเพราะว่าได้ไปบวชชีพราหมณ์เนาะไปบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมนะ อันบัดนี้ก็ไปพ้อกันพ้อกันบัดนี้เพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะ อันเพิ่นก็เฮาก็สังเกตว่าเอ๊ะเพิ่นปฏิบัติธรรมนี่เพิ่นคือจังแบบ เพิ่นเคร่งมากเลยเนาะเคร่งมากแบบบ่ค่อยอันนี้เลยเนาะก็เลยแบบ พอเวลาพักเฮาก็เลยได้เว้ากัน อันเพิ่นบอกว่า พี่ไม่ใช่คน บ้านเกิดพี่อยู่อยุธยาว่าจั่งซี้เนาะแต่ว่าพี่น่ะมันมีแฟนอยู่ที่ อยู่ที่จังหวัดแม่ใหญ่หน่อยอยู่นี่ล่ะก็เลยได้มาตั้งรกรากปักฐานอยู่ที่นี่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ อันก็เลยว่าพี่ฟังภาษาอีสานโอ้ฟังออกหมดนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าพี่พูดไม่ถนัดพี่พูดไทยเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยไปไปมาก็เลยได้สนิทกันก็เลยได้มื้อหลังมากับเวลาเฮาพักเบรกเนาะพักเบรกช่วงปฏิบัติธรรม สามสี่ ชั่วโมงสิก็ไปเลยไปนั่งคุยกันเพิ่นก็ถามแม่ใหญ่หน่อยเนาะว่า ทำไมน้องเป็นยังไงถึงได้มาปฏิบัติธรรมเพิ่นว่าจั่งซี้นะ อันแม่ใหญ่หน่อยก็เว้าให้เพิ่นฟังคร่าวๆเนาะแบบเว้าให้ฟังหลายบ่ได้เพราะว่าเป็นคนที่น้ำตามองสินะถ้าเว้าอิหยังที่มันจุกอกแล้วสิสิน้ำตาไหลจังซี้นะเพิ่นก็เลยไม่ไม่ไม่เอาไม่พูดไม่พูดน้องถ้าพูดแล้วร้องไห้ไม่ต้องพูดเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพราะว่าเรามาปฏิบัติธรรมอยู่เราอย่าร้องไห้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เลยบัดนี้เพิ่นก็เลย ก็เลยเฮาก็เลยหยุดเว้าแม่ใหญ่หน่อยเว้าเรื่องของแม่ใหญ่หน่อยน้อยเดียวนะเพิ่นก็บ่ให้แม่ใหญ่หน่อยเว้าแล้วบัดนี้เพิ่นก็เว้าเรื่องของเจ้าของให้ฟัง เพิ่นว่าอั่น ก็เลยถามว่าอันแล้วพี่อั่นเป็นจั่งใดคือจั่งได้มาปฏิบัติธรรมเพิ่นก็ว่าเพิ่นปฏิบัติธรรมมาเอ่อหลายปีแล้วเนาะเพิ่นเป็นคนผิวขาวแล้วเพิ่นหน้าตาเพิ่นแบบหน้าตาเพิ่นดีเนาะเพิ่นรักษาผิวผิวพรรณได้ดีเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็ยังเบิ่งงามอยู่จั่งซี้นะอันเพิ่นก็เลยบอกให้ฟังว่าเพิ่นเนี่ย พี่มาปฏิบัติธรรมหลายปีแล้วไม่ว่าจะมีปฏิบัติธรรมที่วัดไหนพี่ก็ไปเท่าที่พี่จะไปได้เท่าที่พี่จะทำได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยเว้าเรื่องของเพิ่นให้ฟังเนาะเพิ่นก็ว่า อันชีวิตชีวิตพี่นี่มันเหมือนมันเหมือนถูกสาปมันเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากกรรมของพี่ล้วนๆเลยเกิดจากการกระทำของพี่ล้วนๆเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เลยว่าอ้าวพี่มันเป็นจั่งใดก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็บอกให้ฟังเนาะว่า ไอ้ครอบครัวเพิ่นนี่ยากจนพ่อแม่ยากจนเนาะแล้วทีนี้ก็เพิ่นก็ได้เรียนจบแค่มสามแต่ว่าบ้านเพิ่นนี่อยู่ใกล้วัด แล้วบัดนี้เพิ่นเนี่ย อันมักเที่ยวพี่น้องติดผู้บ่าวเนาะผู้บ่าวก็สิพาไปเที่ยวตาม อันงานประจำปีหรือตามเทคตามบาร์หยังเราไปหมดแต่ว่ามีงานสินะแล้วบัดนี้ก็เวลาขอเงินพ่อแม่พ่อแม่ก็บ่ค่อยมีบัดนี้มีมื้อนึงนี่พอเพื่อนชวนไปเที่ยวเนาะก็บ่มีเงินไปพี่น้อง บ่มีเงินไปเที่ยวก็เลยเอ๊ะคิดว่าจังได๋น้อยสิมีเงินไปเที่ยวก็เลยคิดได้ว่าเอ๊ะเคยเห็นประจำนะว่าพ่อแม่น่ะ เออเวลาบ่มีเงินใช้เดือดร้อนเวลาสิลงไร่ลงนาซื้อปุ๋ยซื้อหยังก็ไปหยิบไปยืมหลวงพ่อที่อันที่ฮู้จักกัน อันเรื่อยเนาะก็ยืมเท่าใดแล้วก็ใจดีใจดีให้เนาะแล้วบัดนี้นางก็เลยไปยืมเองพี่น้องไปเองเลยเด้ ไปยืมเองเลยบัดนี้ ไปใหม่ๆก็ได้พี่น้องได้เทื่อละห้าร้อยเทื่อละสองร้อยเทื่อละสามร้อยเนาะสมัย เอ่อมันก็นานมาแล้วนะพี่น้องสมัยนั้นเงินสองร้อยสามร้อยก็ถือว่าหลายเด้สำหรับที่พ่อแม่บ่ฮู้เด้พี่น้องเพราะบ้านก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆวัดนะย่างไปเขา ไปหลังวัดสิกะไปพ้อกุฏิท่านแล้วจังซี่นะ นางก็ไปยืมบ่อยนะพี่น้องเกิดการไปยืมบ่อยจนแบบ จนหลวงพ่อเพิ่นแบบบ่ให้นะพี่น้องมามาขอดูหลายหลวงพ่อก็บ่ให้ บัดนี้นางก็เลยโมโหบัดนี้เฮ็ดจังไดเนาะจะขอตังค์หลวงพ่อได้ อันพ่อแม่ก็บ่รู้เด้ บัดนี้นางก็เฮ็ดจังไดเนาะจะขอตังค์หลวงพ่อได้บัดนี้นางก็เลยคิดในใจว่า อันสิล่อหลวงพ่อองค์นี้ก็น่าซั่นดอก คือจะหลอกหลวงพ่อองค์น่ะอันคำที่นางเว้าเนาะ คิดจะหลอกหลวงพ่อองค์นี้ ก็น่ามาทำยังไงพอขอก็ขอแล้วสินะขอก็ขอแล้วยืมก็ลืมยืมก็ยืมแล้วจนหลวงพ่อเริ่มจะไม่ให้จังสินะนางก็เลยแบบ แต่งตัวไปยั่วหลวงพ่อนะ บัดนี้พอไปยั่วบัดนี้ธรรมดาสมัยก่อนเวลาไปวัดไปว่าเขากินนุ่งผ้าสิ้นเกงขายาวเนาะสิบ่มีผู้ใดนุ่งเกงขาสั้นเลยหยังสิดอกบัดนี้นางก็นุ่งกางเกงขาสั้นไปแหละพี่น้อง อันใหม่ๆนางนุ่งผ้าสิ้นแต่ว่าได้บ่ได้นุ่งยาวเนาะนุ่งผ้าสิ้นเขินๆไปจังซี่น่ะไปยั่วหลวงพ่อน่ะก็ไปปล่อยหลวงพ่ออ้อยหลวงพ่อเว้าคำหวานหลวงพ่อชวนเว้านั่นเว้านี่พี่น้องบัดนี้หลวงพ่อเริ่มฮักนางน่ะพี่น้องเริ่มหลงไหลในตัวนางน่ะก็ให้ตังนางทีละห้าร้อยทีละพันน่ะพี่น้อง บัดนี้ ไปไปมามา นางก็เอาเงินไปเที่ยวกับเมิดคือเก่านั่นแหละพี่น้อง บัดนี้ก็ขอหลายคืนอีก บัดนี้หลวงพ่อก็ว่ามันมันเยอะมันเยอะไปแล้วโยมอาตมาเสียวอยู่ไสให้นางก็ เอาคิดในใจ เอาเจ้าพระทำผัวก็น่านางนะในจากปากคำบอกของนางเนาะ จะเอาพระทำผัวก็น่าคงจะไม่อดเงินใช้หรอกอย่างประมาณนี้นะคือด้วยความที่นางรู้เท่าไม่ถึงการนะพี่น้องแล้วก็บ่ได้คิดอีหยังเพราะนาง นางอันหลงไหลในการเที่ยวนะพี่น้องหลงไหลในการเที่ยวติดเพื่อนติดฝูงสินะ บัดนี้ก็เลยแบบ ไปไปมามื้อมื้อนึงมีอยู่วันนึงเนาะพี่น้องเนาะ อันหลวงพ่อเพิ่นก็นั่งอยู่หลังกุฏินั่นแหละ บัดนี้ นางก็ย่างแอบแอบไปนางก็ มันก็จงประมาณห้าหกโมงแลงแหละพี่น้อง นางก็ แอบไปบัดนี้นางก็เลยไป ไปต้อยหลวงพ่อน่ะเนาะอันพี่น้องจับหลวงพ่อน่ะบัดนี้ช่วงนั้นหลวงพ่อน่ะ ก็เริ่มเริ่มฮักนางคนนี้เนาะสมมติว่านางคนนี้ชื่อพยอมละกันเนาะพี่น้องเนาะสมมติว่าชื่อพยอมเนาะหลวงพ่อก็เริ่มชอบนะกับ ไปอ้อยก็คือไปอ้อยประจำนะหลวงพ่อก็เริ่มมีใจเนาะก็ตะบะแตกประมาณนั่นแหละเพราะว่าบวชมาโดนบ่เคยพ้อผู้หญิงบ่เคยพ้อแบบ บ่เคยอันอันนี้ผู้หญิงเลยบ่เคยจีบผู้หญิงเลยบวชตั้งแต่เป็นเณรจนมาเป็นหลวงพ่อเนาะ บัดนี้พ่ออัน พอนางไปไปต้อยเท่านั้นแหละพี่น้องไปไปมาก็เกิดแบบ นั่นแหละก็เลยมีหยังกันกับหลวงพ่อเนาะแบบว่าโดยที่บ่มีผู้ใดฮู้เด้พี่น้องโดยที่บ่มีผู้ใดฮู้เลยเพราะว่าวัดนั่นก็มันมันเป็นมันเป็นป่าต้นไม้มันก็หลายกุฏิมันก็อยู่เอ่อกุฏิจะอยู่ท้ายวัดเนาะกุฏิหลวงพ่อนี่นะนางก็สิไปแบบไปหลังวัดไปอันนี้เลยโดยที่บ่มีผู้ใดฮู้เนาะ บัดนี้นางก็บ่รู้แบบ บ่รู้ว่าอันมันมันผิดมันชั่วหยังคือตอนนั้นนางไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะพี่น้อง แล้วทีนี้พอได้กับหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อก็มีเงินเท่าใดหลวงพ่อก็เปย์นางหมดเลยเด้พี่น้องให้นางหมดเลยบัดนี้ บัดนี้ถึงเวลาที่นางแบบ นางเริ่มเริ่มเริ่มจิตตีตัวห่างเพราะนางจะไปทำงานกรุงเทพนะเพราะว่าพ่อแม่ก็ว่าอยู่บ้านก็บ่ได้หยังก็เลยสิส่งนางไปทำงานกรุงเทพ อันนางก็เลยอั่นสิตีตัวห่างสินะหลวงพ่อก็สิบ่ให้นางไปเนาะหลวงพ่อสิบ่ให้นางไปบัดนี้ อันหลวงพ่อก็ว่าอันหลวงพ่อก็มีเงินอยู่ก้อนนึงนะพี่น้องมีเงินอยู่หมื่นนึงสมัยก่อนเงินหมื่นก็สิประมาณเงินแสนสมัยนี้แหละพี่น้องเนาะเป็นเงินส่วนตัวของหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็ว่าเดี๋ยวอันเดี๋ยวเฮาไปอันไปอยู่นำกันเนาะอิหยังสินะ บัดนี้นางก็ว่า โอเคบางสันเนาะเพราะว่าคือนางบ่ได้ฮักหลวงพ่อแต่ว่า นางอยากได้เงินจากหลวงพ่ออย่างเดียวเลยนะพี่น้องแล้ว แล้วนางก็นัดกับหลวงพ่อเนาะว่าให้ไปพ้อกันอยู่อัน ไอ้ ท่าเรือเด้อเพิ่นเพิ่นต้องนั่งเรือน่ะพี่น้องแบบบ้านเพิ่นอยู่แถวอยุธยาเนาะเพิ่นต้องนั่งเรือจากอยุธยาเข้า เข้ากรุงเทพประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นต้องนั่งอันเรือจากอยุธยาไปกรุงเทพประมาณนี้เนาะแม่ใหญ่หน่อยก็บ่ฮู้ว่าบ้านเพิ่นอยู่อิหยังเพิ่นคือจังมีท่าเรือแม่ใหญ่หน่อยก็บ่รู้จักเนาะเพิ่นว่าบ้านเพิ่นจากสิไปกรุงเทพนี่ต้องนั่งเรือนั่งหยังไปจังซี่นะแล้วบัดนี้เพิ่นก็นัดกันอยู่ท่าเรือว่าอั่นหลวงพ่ออันบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อสึกแล้วก็ไปคอยอยู่นั่นเวลานั้นเวลานี้เนาะหลวงพ่อก็ดีใจที่พี่น้องบัดนี้หลวงพ่อก็ไปลาสึก ชาวบ้านงงหมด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 หมู่บ้านนะพี่น้อง ชาวบ้านงงงงงงหมดหมู่บ้านเลยว่าเอ้า คือจังงั้นไปลาสึกจังไดคือบวชจนเฒ่าแล้วหยังสิเนาะคือชาวบ้านนี่บ่มีผู้ใดฮู้แม้กระทั่งพ่อแม่ของนางก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องนางปิดเรื่องนี้แบบเงียบกริบเลยจังซี่นะแล้ววันนี้ก็นัดเจอกันวันนี้พ่อน พอถึงวันไหนสิไปกับนั่นพี่น้องก็ไปนั่งเรือเนาะไปนั่งเรือจาก อยุธยาเข้ากรุงเทพนั่นล่ะด้วยเงินหมื่นนึงพี่น้องเงินหมื่นนึงสมัยนั้นน่ะเยอะมากๆเด้พี่น้องสมัยก็ ตอนนี้นางอายุหกสิบห้าปีเนี่ยพี่น้องคิดย้อนไปเบิ่งว่ามันมันจักปีผ่านมาแล้วเนาะสมัยที่นางอายุสิบแปด สิบเก้านะคิดเบิ่งน่าจะประมาณ ห้าสิบบ่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้ก็ นางก็เลยอัน พาน อันหลวงพ่อที่ซึกนั่นล่ะก็เข้ากรุงเทพไปอยู่น้ำกันพี่น้องแต่นางนี่คือว่านางนี่บ่มักหลวงพ่ออยู่แล้วนะแค่ต้องการเงินนะวันนี้พ่อไปอยู่น้ำกันไป ก็ต่างคนต่างหางานเนาะแต่ว่าผู้เฒ่าก็หางานยากแน่สินางก็หางานได้ง่ายเนาะก็ไปเช่าห้องอยู่น้ำกันได้เดือนสองเดือนวันนี้นางก็ไปพ้อผู้บ่าวล่ะพี่น้องบัดนี้ พ้อผู้บ่าวพ่อพ่อเนื้อคู่ของนางเนี่ยพี่น้อง นางก็เฮ็ดจังใดเนาะนางพยอมเนี่ยเฮ็ดจังใดเนาะอันเฒ่าพ่อใหญ่นี่ถึงจิถึงจิไปจากน้องสิเนาะเฒ่าพ่อใหญ่นี่ก็เฮ็ดได้เฮ็ดงานพี่น้องได้เฮ็ดงานโรงกลึงประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปได้เฮ็ดงานนั่นเป็นพนักงานในโรงกลึงเนาะสมัยก่อนเนาะก็เงินเดือนก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยประมาณนี้แหละพี่น้อง บัดนี้ส่วนนางน่ะได้เฮ็ดงานเป็นสาวเสิร์ฟเนาะไปเฮ็ดงานเป็นสาวเสิร์ฟนางก็ไปพ้อผู้บ่าว ไปพ้อผู้บ่าวบัดนี้ก็ ก็ได้ตกหลุมรักผู้บ่าวนั่นแหละบัดนี้ก็ อยากทิ้งอยากทิ้งพ่อใหญ่อันนี้นะจักสิทิ้งจังใดเนาะบ่ฮู้ว่าสิทิ้งจังใดนะ บัดนี้ก็ ก็เลยตัดสินใจบอกพ่อใหญ่นี่เนาะว่า อันข่อยจะไปอยู่กับหมู่เด้อข่อยจะไปพักอยู่กับหมู่เด้อพ่อใหญ่นี่ก็บ่บอกบ่ให้ไปจังใดก็บ่ให้ไปบัดนี้ก็เกิดการทะเลาะกันเนาะพี่น้องเนาะเกิดการทะเลาะกันบัดนี้อันนางอันนี้ก็เลยตั๋วพ่อใหญ่นี่ว่าเดี๋ยวจะกลับไปไปบ้านก่อนสักเดือนสองเดือนแล้วจะขึ้นมาใหม่ให้รออยู่นี่นะเพิ่นว่าให้พ่อใหญ่นี่รออยู่นี่จังซี่นะ บัดนี้ นางบ่ได้กลับบ้านนะพี่น้องนางก็ไป ย้ายไปเฮ็ดงานกับหมู่เนาะย้ายไปเฮ็ดงานไปพักอยู่กับหมู่พ่อใหญ่นี่ก็ตามบ่เห็นดอกไปสี่เดือนห้าเดือนกับความรักของของความรักครั้งใหม่ของนางพยอมนี่ก็เริ่มสุกงอมเนาะก็เลยไปจัดการขอกันแต่งกันตามประเพณีเนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้พ่อใหญ่อันนี้ฮู้นะพี่น้องพ่อใหญ่อันนี้ฮู้ว่า นางพยอมมันเมียฮักเจ้าของนะ อันจะแต่งงานกับแบบซ้ำใจร้ายนะพี่น้องซ้ำใจร้ายแบบ กลายเป็นแบบกินเหล้าสเปะสปาแบบว่า กลายเป็นว่า ได้ออกจากงานนะพี่น้องสิกลับสิกลับไปหานางพยอมก็บ่กล้ากลับไปเนาะเพราะว่าอยากอายคนในหมู่บ้านน่ะคืออยากอายคนในหมู่บ้านก็เลยบ่กล้ากลับไปเนาะก็เลยกินเหล้ากลายเป็นกลายเป็นขี้เหล้าข้างทางเลยจังซี่น่ะพี่น้องในกรุงเทพน่ะกลายเป็นขี้เหล้าข้างทางบ่มีงานบ่มีการเฮ็ดก็ใช้ชีวิตตามถนนไปจังซี่เลยเด้อันนี้เป็นเรื่องจริงเด้พี่น้องใช้ชีวิตแบบว่าตามอันนี้ไปเลยเนาะวันนี้นางพยอมส่วนนางพยอมนี่คือ อันไปแต่งงานไปแต่งงานแล้วก็ขึ้นขึ้นมาทำงานอยู่กรุงเทพอีกเนาะ ขึ้นมาทำงานอยู่กรุงเทพกับแฟนนั่นแหละ กับคนฮักของนางนั่นล่ะ แล้วบัดนี้ อันกับชาวบ้านอยู่นำกันกับแฟนกับแฟนใหม่นี่แหละที่บ่แม่นอันหลวงพ่อเด้กับแฟนใหม่นี่แหละ แล้วบัดนี้นางก็อยู่นำกันบัดนี้ก็ได้ลูกคนนึงเนาะได้ลูกคนแรกบัดนี้มีอยู่มื้อนึง มีอยู่มื้อนึงนางน่ะอันขี่รถไปทำงานน่ะพี่น้อง ขี่รถไปทำงานแล้วบัดนี้ก็ไปเห็น ก็ไปเห็นเฒ่าอัน เฒ่าพ่อใหญ่นี่ที่อยู่นำกันน่ะหลวงพ่อที่สึกมาที่อยู่นำกันนั่นล่ะที่ทิ้งกันแล้วนะ ไปเห็นแบบว่า เป็นคนข้างถนนเป็นคนอัน คล้ายๆกับคนจรจัดน่ะพี่น้อง นางเห็นนางก็แบบโอ้นึกสมเพชแบบนึกสมเพชนึกนึก นึกนึกถึงความแบบนางเริ่มรู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วสินะนางเห็นนางก็ ป้ากูก็เฮ็ดกูก็เฮ็ดบาปพ่อใหญ่อันนี้คักแท้หยังประมาณนี้นะ บัดนี้ <coughs> นางก็เห็นตรงมือตรงมือแต่ว่า พ่อใหญ่นี่จำเราจำนางบ่ได้นะพี่น้องจำนางบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่าอัน อันใครก็ว่าเลอะเลือนไปแล้วจังซี่นะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเลอะเลือนย้อนกินเหล้าหลายหรือย้อนคิดหลายก็บ่ฮู้เนาะบัดนี้นางผ่านนางก็ขี่รถผ่านสิมื้อใดนางมีเงินนางให้ทีละยี่สิบทีละห้าสิบพ่อใหญ่นี่ก็ได้แต่ยกมือไหว้เอาจังซี่นะ บัดนี้ก็นางก็เลยแบบทนเห็นภาพแบบนี้บ่ไหวก็เลยพาครอบครัวน่ะ อัน กลับอันกลับไปอยู่บ้านบ้านเจ้าของพี่น้องกลับไปอยู่บ้านเจ้าของที่อยุธยาล่ะก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจนมีลูก สามคนสี่คนเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยได้ย้ายจากอยุธยาก็มาอยู่บ้านแฟนอยู่ภาคอีสานนี่แหละพี่น้องเนาะแฟนนางก็เป็นคนดีดีเด้พี่น้องเป็นคนดีเป็นคนนิสัยดีเนาะแล้วพี่น้องก็ซอยกันทำมาหากินเนาะแต่ว่าแปลกดิพี่น้อง นางบอกว่ามันแปลกมากเลยที่ว่า บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังพี่น้องค้าขายน่ะ อันนางพาแฟนค้าขายเนาะค้าขายแบบว่าไปรับ ไปรับผลไม้สมัยก่อนมันก็บ่มีคนขายผลไม้ไปรับผลไม้จาก จากเมืองจันทน์อิหยังมามาขายจังซี่นะขายได้เงินเป็นก้อนๆก้อน แต่ว่าพอแป๊บเดียวมันก็ต้องมีเงินก็อันตรธานทานไปแป๊บเดียวก็เงินอันตรธานอันตรธานไปจังซี่นะ บัดทีนี้ลูกของนางเนาะพี่น้องลูกของนางนี่ผู้ชายสองผู้หญิงสองเนาะลูกของนางก็เริ่มเจริญเติบโตเนาะ นางเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะมันแปลกว่าเป็นหยัง เป็นหยังลูกน่ะเกเรนะพี่น้องเกเรเกเรเด้อพี่น้องลูกสาวคนโตนะพี่น้องแบบว่า เกเรแบบว่า เอ่อมีแฟนบ่ซ้ำหน้าแล้วก็ คือเฮ็ดโตแบบว่าว่าคล้ายๆนางสมัยก่อนเลยน่ะพี่น้องแต่ว่าผิดแต่ว่ามีแฟนบ่ซ้ำหน้าแค่นั้นเองแล้วก็บ่อน เบิ่งครอบครัวบ่หยังคือ เฮ็ดโตเกเรหลายเลยพี่น้องเฮ็ดจนจนนางต้องตัดหางตัดหางอันลูกสาวคนโตน่ะตัดหางปล่อยวัดเนาะ แล้วบัดนี้คือว่านางตัดสัมพันธ์ไปเลยบอกบ่ได้ประมาณว่าลูกสาวบอกบ่ได้ก็ให้ไปทำมาหากินไปให้ไปไกลๆจังซี่นะ อันนางแบบหมดปัญญาสิสอนว่าซั่นเถาะแล้วบัดนี้พอมาลูกชายพี่น้อง ลูกชายก็ติดติดยาเสพติดพี่น้องสมัยนั้นก็ ยาบ้าเนาะสมัยนั้นนะ สมัยนี้ก็มียาบ้าคือกันแหละพี่น้องสมัยนั้นเนาะแต่สมัยลูกกับชายนั่น วันนี้ลูกชายนางก็ติดยาเสพติดพี่น้องเอ้ยติดยาแบบว่า ติดชนิดงอมแงม งานการบ่เฮ็ดให้ไปให้ไปนะให้ไปซอยขายของสิก็บ่เอานะพี่น้องเรียนก็บ่เรียนนะเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดหยังเสพยาอย่างเดียวเลยพี่น้องนางก็ทุกข์ใจทุกข์ใจพาไปแบบว่า พาไปรักษาบันไดก็บ่หายพาไปอิหยังก็บ่บ่คือบ่หยุดบ่เซานะพี่น้อง นางก็กลุ้มใจหลายเนาะบัดนี้ บัดนี้ก็มาลูกลูกชายคนที่สามเนาะเพราะว่าลูกคนที่สี่เป็นผู้หญิงเนาะพี่น้อง บัดนี้มาลูกชายคนที่สามลูกชายคนที่สามก็แบบว่า เอ่อไปถูกไปถูกหมู่ทำลายเนาะพี่น้องเนาะไปถูกแบบเกเรนะพี่น้องนักเลงนักเลงบัดนี้ก็ไปถูกหมู่ทำลายเนาะพอพอถึงหมู่ทำลายมาบัดนี้ก็ เอ่อพิการเนาะพี่น้อง พิการเฮ็ดงานบ่ได้ นางแบบเริ่มท้อเริ่ม เริ่มท้อแท้ในโชคชะตาแล้วทั้งๆที่ว่าต่อสู้ทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างก็นางบ่แม่นคนคนขี้คร้านนะนางคนขยันนะพี่น้องพาแฟนทำงานทุกสิ่งทุกอย่างพยายามสู้ทุกอย่างแล้วแต่มันก็บ่ดีขึ้นสินะมันมีแต่แนวสินะ บัดนี้มีลูกผู้หญิงคนสุดท้องแหละพี่น้องคนที่สี่นี่แหละ ที่ว่าเออดีแน่เนาะลูกคนที่สี่ก็ดีแน่ที่ว่า พอเริ่มไอ้เรียนพอเริ่ม อันอันนี้แน่สินะพอเริ่มจุนเจือแม่ได้แน่สินะแต่ว่าพอลูกที่สี่ผู้หญิงเนี่ยพอลูกที่สี่อันมีครอบครัวพี่น้องแต่งงานก็นึกว่าสิอยู่เลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อพี่น้องก็ ก็แบบว่าคล้ายๆกับว่าบ่มักพ่อบ่มักแม่ประมาณนี้นะพี่น้องอยู่บ่อยู่ก็เกิดการแบบว่า บ่มักพ่อบ่มักแม่บ่ถือชะตาพ่อแม่จังซี่ก็เลย อันมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วก็มาอยู่กับพ่อแม่ได้เดือนนึงก็พากันไปอยู่กับครอบครัวของแฟนเลยโดยที่บ่มาเหลียวแลพ่อแม่เลยจังซี่นะพี่น้อง นางก็ นางก็นั่งคิดนั่งไห้เนาะเอ๊ะเป็นหยังโชคชะตาชีวิตถึงเป็นจังซี่ อันลูกที่สองก็ติดยากับพี่น้องขอเงินขอเสาขอแรง ขอบอกคันบ่ให้จังซี่ก็บังคับเอาขู่เข็นเสียนสิฆ่าพ่อฆ่าแม่จังซี่นะ บัดนี้ไปไปมาๆทางแฟนก็จังซี่ ทำงานทั้งจะคิดหลายเรื่องลูกนะพี่น้องไปไปมาแฟนก็เลยได้จากไปเนาะจากไปตอนที่ว่านางได้ นางนางเริ่มอายุได้หกสิบนั่นล่ะ บัดนี้ก็เหลือแต่นางคนเดียว อันนางพยอมเนี่ยก็ เริ่มคิดได้พี่น้องพอเริ่มคิดได้ก็เริ่มเข้าวัดที่พี่น้อง เริ่มเข้าวัดปฏิบัติธรรมเริ่มใส่บาตรคือที่ผ่านมานางบ่ค่อยได้ทำบุญใส่บาตรบ่เคยได้อิหยังเลยว่าซั่นเถาะพอมา พอมาเห็นอันครอบครัวแบบวิบัติจังซี่นะ เวลาลูกชายเสพยาที่ใดนางต้องนางต้องเป็นคนแจ้งแจ้งตำรวจให้มาจับลูกทุกครั้งนะพี่น้อง แบบแจ้งแบบแจ้งทั้งน้ำตาจังซี่นะ เวลาเพราะว่าเวลาลูกคลั่งมากะชาวบ้านเขาก็รังเกียจเนาะรังเกียจแบบว่าลูกคลั่งลูกมักไปอาละวาดจังซี่นะ นางก็เลยต้องตัดสินใจเฮ็ดจังซี่เนาะบัดนี้ไปไปมา ซุมื้อนี้ลูกชายนางก็ ติดคุกพี่น้อง ติดคุกอะ ประมาณอีก ติดคุกเรื่องหยังมันที่ติดคุกเรื่องว่าจากจากผู้เสพก็เป็นผู้ขายเนาะขายหลายนำพี่น้อง ก็นางก็ว่าอีกหลายปีแล้วจนสิได้ออกเนาะซุมื้อนางก็อยู่กับลูกชาย คนที่สามนั่นแหละพี่น้อง แล้วบัดนี้นางก็เริ่มคิดได้ว่า เอ๊ะ นางเริ่มคิดได้ว่า วิบากกรรมทั้งหมดนี้ มันเกิดจากตัวของนางเองแท้ๆเนาะ เกิดจากการกระทำของตัวเอง มันเป็นเวรกรรมของของตัวเองแท้ๆนางก็นึกถึงไอ้ สิ่งที่นางเฮ็ดที่ผ่านมาน่ะพี่น้อง อันสิ่งที่นางเฮ็ดที่ผ่านมาแล้วนึกถึงอัน พ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่หลวงพ่อที่นางสึกมาน่ะ ก็นึกถึงเอ๊ะป่านนี้ แต่ป่านนี้เพิ่นอาจจะเสียไปแล้วแหละเนาะเพราะมันผ่านมาหลายปีแล้วเนาะเพราะว่าตอนที่เพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็อายุหกสิบกว่าแล้วจังซี่นะนางก็นึกถึงบัดนี้นางก็เลยแบบ เริ่มรู้สึก ถึงอัน เวรถึงกรรมเริ่มคิดได้บัดนี้พอไปเริ่มเข้าวัดเข้าวาเริ่มศึกษาธรรมะ ก็เริ่มรู้ว่าสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดน่ะมันบาปแฮง บาปอย่างมหันต์เลยจังซี่นะพี่น้อง นางแบบพอนางสำนึกบาปนะพี่น้องนางตัดสินใจปฏิบัติธรรมบวชชีเลยแต่ว่านางที่จริงนะนางอยากแบบว่า อันอยากจะโกนหัวบวชชีเลยได้พี่น้องนางพยอมเนี่ยเนาะเขาเอิ้นเอิ้นอันนางพยอมแล้วกันเนาะเพิ่นก็เป็นพี่แม่ใหญ่หน่อยนั่นล่ะ เพิ่นว่าที่จริงพี่ก็อยากโกนหัวบวชชีนะแต่ว่าพี่ยังติดภาระที่ว่าต้องเลี้ยงดูลูกอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พี่ก็อาศัยว่าอันมีงานปฏิบัติธรรมที่ไหนพี่ก็ไป ก็ฝากลูกไว้กับญาติทางแฟนสินะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ทุกวันนี้พี่ตั้งใจปฏิบัติธรรมพี่มีเงินเท่าไหร่พี่ทุ่มกับการปฏิบัติธรรมหมดเลยจังซี้นะ แล้วก็พี่ไม่กล้าสบตาพระแม้แต่น้อย แม้แต่นิดเดียวพี่ก็ไม่กล้าสบตาพระเวลาพี่ทำบุญ เวลาพี่มาปฏิบัติธรรมพี่รู้สึกละอายมากๆเลยละอายต่อสิ่งที่ทำจังซี้นะ มันมันสาสมแล้วล่ะเพิ่นว่าเนาะ มันสาสมแล้วล่ะกับสิ่งที่พี่ทำมา อันเวรกรรมมันได้ตามสนองพี่ ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกชาตินี้ชาตินี้พี่ได้รับผลกรรมเต็มๆเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะถ้าลูกพี่ถ้าพี่ถ้าลูกพี่มีคนดูแล หรือมีคนเอาไปดูแลพี่จะตัดพี่จะพี่จะบวชชีจนวันตายเลยเพิ่นว่านะพี่จะตัดสินใจบวชชีจนวันสุดท้ายเลยเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ พี่ไม่อยากจะมีพี่ไม่อยากจะดู พี่ไม่อยากจะดูความสุขของโลกทั่วไปพี่ไม่อยากจะดูเลยพี่อยากจะ พี่อยากจะแก้ตัวในในบาปครั้งนี้เพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้อง คือว่าเพิ่นทุกข์ระทมใจหลายนะพี่น้องทุกข์ระทมใจกับ กับบาปที่เพิ่นสร้างขึ้นเนาะ คิดเบิ่งลูกแต่ละคนก็บ่ได้บ่ได้เรื่องจักคนนะพี่น้องไม่มีลูกคนไหนที่จะเลี้ยงดูเพิ่นเลยจังซี่นะพี่น้อง เพิ่นก็ อันทุกมื้อนี้เพิ่นก็นั่นแหละเพิ่นก็เลยได้มาปฏิบัติธรรมก็ได้มาพ้อกันเนาะบัดนี้ เอ่อ เมื่อคืนนี้แม่ใหญ่หน่อยก็เลยได้โทรไปถามเพิ่นเนาะว่าพี่ เอ่อน้องขออนุญาตเอาเรื่องนี้ออกช่อง YouTube ได้ไหมก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่าโอ้ดีเลยน้องดีเลยเอาออกเลยแต่ว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อนะว่าจั่งซี้นะพี่อยากให้น้องเอาลงมากๆเลยเพราะว่าจะได้ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับ คนรุ่นหลังรู้เนาะว่าเวรกรรมเนี่ยไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้าเห็นกันชัดๆก็ชาตินี้แหละเพิ่นว่าจั่งซี้นะให้อันเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับคนรุ่นหลังๆคนรุ่นหลังๆเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ นั่นแหละพี่น้องเรื่องนี้ก็ได้รับอนุญาตจากเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อาจจะยาวไปนิดนึงเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่ใหญ่หน่อยก็รวบรัดตัดตอนบ่ค่อยเป็นเนาะก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นมาเว้าเว้ามานั่นแหละมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ก็ ผู้ใดบ่อั่นบ่เชื่อก็ อย่านี่เนาะพี่น้องเนาะเวรกรรมมันมีจริงเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้า